สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หรอก
ตอนตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว
คนบุคคลธรรมดาไปก็เป็นภาระ
ไม่ให้เขาต้องไปช่วยเราเอง นี่นี่นี่ วันนั้นตอนนั้นที่ลงเสาเอกใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้ก็คือ เราเทฐานแล้ว ทั้งหมดมีห้าสิบสามต้น
นี่เพิ่งได้ต้นแรกเหรอ
ก็ ไม่เทจะหมดแล้ว นี่ไงทุกอันต้องเทอย่างเงี้ยหนู มันไม่ง่ายนะ มันต้องมาทำฐานมันเห็นไหม ใกล้แล้ว เดี๋ยวใกล้จะได้เห็นกันแล้วครับ เพราะว่า
มีใครถามถึงเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ฮะ ทุกคนไม่ถามด้วยเหรอครับ นึกว่าจะให้ดูเลข เลขไม่ต้องให้ดู หนูพูดได้เลยใช่ไหมคะ
อะไร
หนูบอกทุกคนหน่อย
พึ่งไงบ้านที่พึ่งเข้าบ้านไปอ่ะ สองเลย
ใกล้แล้ว
มีแล้วมีแปดคือแปดมาจากไหนใครไปถูกแปดวะ
วันนี้สิบสามแล้วทุกคนต้องการ ที่พึ่งทางใจหนู
ห้าเก้าสองแปด
มา มาจากไหน
ผสมผสมเอา
เอาเลข เอาเลขที่โกดังไหมครับ
ห้าร้อยแน่นะ
ห้าร้อย
เราจะไม่เอาห้าร้อยไม่ใช่หรอห้าร้อยไม่ออกค่ะวันนั้นน่ะ
เอาเหรอ
โกหกสุดๆนี่อย่าเอาปลามาใกล้มัน
มันอ๋อไม่ชอบเหรอ
หมูมันมีกลิ่นปะนะยังเอามาใกล้ของหนูอีก
ตรงไหนอะหนู อันนี้ของหนูไม่ใช่เหรอ ก็เอาหลบหมูอ๋ออ๋อโอเคค่ะ
ไม่ วันนี้หนูตื่นมาหนูก็เข้าไปดู กันกันจอมพลัง
อ๋อช่วยน้ำท่วม
ไลฟ์ ทีมเขาไลฟ์อ่ะหนูเข้าไปดูสามหมื่นกว่านะ
คนดูใช่ไหม
แล้วหนูก็ไปกดกด ส่งกุหลาบให้
น่ารักจังแมว
แบวปะ กดส่งกุหลาบ ติ๊กแล้วก็ไปเจอกู้ภัยอีกอันนึง ก็ไปกดส่งของขวัญให้ แล้วก็หลับ
อับรอ
อืมหลับก่อน แล้วก็แบบไปกรีดอะไรรู้ปะ ไปกรีดแชมป์เจ็ตสกีอ่ะที่เป็นแชมป์เจ็ตสกีคุณชื่อแชมป์อะไรสักอย่าง
อ๋อที่เขาไปช่วยไปช่วยลุง ลุงในเต็นท์แดง
เออแล้วตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องขี่เจ็ตสกีแรงๆกันด้วยอ๋อเพราะว่าน้ำมันแรงถ้าขี่ช้ามันก็จะไปกับน้ำใช่ไหม
ใช่ มากแล้วเขามีแบบ มันแบบสะบัดตูดเจ็ตสกีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม โคตรเท่อะ
ดูมืออาชีพ
โคตรเท่ แต่ลุงเก่งมากเลยนะ
ที่อยู่บนเต็นท์แดงเหรอ
ลุงเก่งมากนะตอนแรกมันน้ำอยู่ข้างใต้ใช่ไหมที่หนูเห็นอะ
อืม
แล้วเขาก็ค่อยๆแบบแล้วก็เกาะแล้วก็ปีนแล้วก็ขยับแล้วก็ไหลแล้วคนที่แบบดูไปถ่ายคลิปให้ก็ลุ้นแบบลุงลุงลุงจับเลยลุง ใช่ปะ เห็นลุงร้องแล้วร้องไห้แต่ลุงเก่งนะลุงถูลุงแข็งแรงนะ ลุงก็ยังเกาะตัวเองได้เป็นหนูเกาะปุ๊บหนูไหลเลย
อะไรไม่ได้
หนูไหลไปตามน้ำเลย
ผมพยายามไม่เป็น
แล้วเห็นในนี้ปะ ลุงแก่มากแปดสิบกว่าใช่ปะ
หรอแปดสิบแล้วเหรอ
แก่มาก
ผมว่าตอนปีนขึ้นเรือยังปีนไหวอยู่เลยเก่งเนาะ
ลุงก็บอกว่าลุงเก่งมากขนาดหนูอ่ะปีนขึ้นแบบ
ปีนขึ้นเป๊ะ
เขาเลยนะ เวลาไปเล่นบานาน่าโบ๊ทอ่ะ หนูยังปีนขึ้นไม่ได้เลยต้องให้คนดันตูดช็อป
แต่เห็นมีน้องผู้หญิงที่อยู่บนรั้ว อีกคนเห็นไหม
น่าน่ากลัวนั่นก็เก่งมากนะยังรอดมาถึงตรงนั้นอะ
อืมใช่ที่แบบ
แต่ถ้าน้ำขึ้นกว่านั้นก็คือแย่แล้วนะ
ใช่แต่น้ำมันแรงมากเลยนะเห็นแล้วแบบ
หมูละพี่พีทหมูจริงหมูละพี่พีท
หมูกำลังเดินทางมา
นี่นี่ รักพี่พีทคุณไมมินแต่พี่พีทไม่รักคุณ ล้อเล่นล้อเล่น